เมื่อผมมาดูไทยเจอสิงคโปร์นัดแรกของโค้ชแอนโทนี่ฮัดสันเต็มสิบทุกคนให้เท่าไหร่
ถือว่าดีครับ อ่า สามแล้วสามแล้วสามแล้วมาดูบอลกับใครครับ
เลิฟผลัดกันโม้
ขนลุกนะเมื่อกี้ยิงเข้าอ่ะ ดีดีดี ครับ อะไรครับเนี่ยคือโดนเลย
โอ้ยทั้งเก้าสิบนาที
อ๋อ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว
ถ้าเป็นทุกคนลูกนี้จะยิงหรือเลี้ยงหลบคอมเมนต์มาครับ
มาดิสามหนึ่งสามหนึ่งบอลมันบอลมัน โอ้ยอยาอยา โอ้ย อ๋อ ไปจุดโทษจุดโทษ ใครยิงชุดเมลเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าไหมเอามามามา เข้าแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเขาเรียกจุดโทษให้เรานะจบเกม